ทุกวันเนี่ยสุขสบายเหลือเกินถ้าหากว่าดิฉันนะยังอยู่กับไอ้เข้มป่านนี้นะอดตายไปแล้ว คุณบอกว่า คุณพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่มึงก็มาไม่ให้สู้ไม่เสียงเลยนะชิบหาย
ศิลปินเสียงแหบแห้งกับขอประทานอภัยด้วยนะครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับมอบกับดาวร้ายดวงเทพนะครับ
แต่ทำไมมาทีหลังกูได้แล้วอ่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับ
ไม่อดตายแล้ว
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินนะครับกราบขอบคุณไปอย่างสูงนะครับ
ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ทำไม ทำไม
เดี๋ยวก่อนไอ้เข้ม
อะไร
มึงออกมาได้ยังไงเนี่ยแล้วมึงเข้ามามีคนเห็นหรือเปล่า
ไม่มีคนเห็น
แล้วมึงมาทำไม
แต่ต่อไปเนี่ยมันจะมีคนเห็น ตั้งแต่ที่ฉันเนี่ยนะ ติดคุกไป ถามหน่อยทำไมไม่ไปดูดำดูดีไอ้เข้มบ้าง ไปสักแป๊บสองแป๊บก็ยังดี ทิ้งไอ้เข้มให้อยู่คุก เชื่อแม่โม่มันลำบาก
ตาย
แต่สุดท้าย
ตายแล้ว ทำไม
ออกมาแทนที่จะได้ข่าวดี ข่าวดีเหมือนกันแหละ ดีสำหรับเพนแขแต่ไม่ดีสำหรับไอ้เข้มก็เพราะว่าเพนแขเนี่ย ไปมีผัวใหม่
อ่ะ
ชื่ออาคมใช่ไหมอ่ะ
แน่นอน นี่มึงลองคิดดูนะมี
คงจะทำอะไรเอาอะไรต่ออะไรเสียงถึงได้แหบแห้งขนาดนี้เนี่ยไง
ทำไมถึงกูจะรวยแค่ไหนกูก็ต้องทำงานหรือเปล่าไม่เหมือนมึงหรอกติดคุกจนหัวโตและออกมาแบบเนี้ยถ้าเกิดผัวกูเห็นเข้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
ทำไม ก็ดีไง บอกไม่ให้รู้เรื่องไปเลย ว่าแอร์คมเนี่ยเป็นผัวน้อยแต่ไอ้เข้มผู้นี้ผัวหลวงเข้าใจ
จดเลย กูไม่เข้าใจมึงมาทำไมมีอะไรก็รีบบอกมา
มาขอเงิน
มึงจะบ้าเหรอ
ล้านสองล้านต้องมีอ่ะ
ล้านสองล้านได้ยังไง
เงินที่เข้มทำธุรกิจไว้อ่ะล้านสองล้านต้องมี
นี่กูจะบอกอะไรให้เงินมึงล้านสองล้านน่ะมึงติดคุกเป็นสิบปีกูใช้หมดแล้วเว้ย
เออ ใช้หมดแล้ว
เออ
แสดงว่าจะโกงกันใช่ไหม
กูไม่มี
แสดงว่าจะไม่ให้กันใช่ไหม
ไม่ให้
ถ้าไม่ให้งั้นเห็นดีกัน
ไอ้แคม จะมากไปหรือเปล่า
ถ้าแค่อยากดัง แม่ยังทำดื้อดึงไทยรัฐลงหน้าหนึ่งกันแน่ๆ
กูไม่กลัว
ไอ้เข้มคนนี้อดีตสามีเพ็ญแขไอ้เข้มคนนี้อดีตสามีเพ็ญแข ประเดี๋ยวจะแถให้เห็นโฉมเดี๋ยวกูหาแม่กูก่อน ขอบคุณแม่ครับ
แน่มึงบอกมึงไม่มีเงินได้ยังไงเนี่ยแคม
แม่กูมาจากภาคใต้
แม่ แม่ให้มานะมันยังมาปล้นหนูเลยอ่ะ หนูเองก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อน มึงร้องต่อกูเลยเดี๋ยวกูไปร้องใหม่
กูหาเงินซื้อยาก่อน ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณแม่มาก แม่ติดเป็นป่ะแม่
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับดาวร้ายดวงเทพนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณแม่
เดี๋ยวแม่แล้วก็บอกว่าไม่มีเงินไม่มีเงิน ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะ เราบอกไอ้เข้มจงอยู่เฉยมึงอย่ามาเอ่ยคำอ้าง อย่ามาหน้าลอยถอยไปให้ห่าง มึงคงหมดหวัง อย่าขู่คม
ถ้างั้นไปเคลียร์ให้กับเสียอาคม
ทำไม
ว่าเข้มเคยเราโรละลิกละรี
ยี่
เคยจับตรงนั้นเคยหอมตรงนี้ไอ้เข้มเคยละขยี้ขยม
ไอ้ทุเรศแหมมึงขย่มเก่งนักแหละ
เออ ไม่ได้คุยโวถ่ายวิดีโอเขาไว้
ทำไม
รสชาติหลากหลายลีลา
ไอ้นี่บ้ากามหรือเปล่าเนี่ย มึงบ้ากามหรือเปล่าเนี่ย
แขเคยสุขีอยู่กับข้า ทำให้ผัวแมงดาลืมลง ให้ก็เอาไม่ให้ก็เอาหรืออยากเป็นข่าวครึกโครม
ไอ้เข้ม
บอกไม่บอก
กูไม่บอกกูไม่
จะให้ไม่ให้ไม่ให้กูไม่บอก
ไอ้ไอ้ละไว้ละ เข้มจ๋า
นี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เข้ม เข้มจ๋า ให้แล้ว
ไปไปเอามา ล้านสองล้านเอามาให้ได้
มึงมีคลิปกูจริงอ่ะ
มี
มึงอย่าปล่อยคลิปกูได้ปะ
ถ้ากูแถนะมึงพังทั้งบ้าน ไปเอามา
มึงอย่าปล่อยคลิปกูนะ
เออถ้ากูแถมึงพังหมดแหละ
กู กูขอร้องมึงเอากี่ล้านกูให้มึงหมดเลย
<laughs> ขอบใจนักเป็นหนักหนาเงินหมดแล้วจะมาเอาใหม่
ไป
พี่เข้มจริงจังดังตั้งใจ แล้วจะไม่
อย่าปล่อยคลิปนะ
เมื่อแขกลัวการ
ไม่ไป